สวัสดีครับ ภูมิจากช่อง YouTube ภูมิใจนำเสนอและ TikTok ภูมิคา CH นะครับผมแต่วันที่คลองหลวงคลอง4จังหวัดปทุมธานีนะครับ ลูกค้าสามารถ search ผ่าน Google Map ได้เลย ภูมิใจนำเสนอเว้นทุกตัวนะครับช่องทางติดต่อขึ้นมาให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะครับหรือ QR code สำหรับ add ไลน์นะครับผมวันนี้อยู่ในช่วงของผมว่ามันคุ้มดีนะครับสำหรับ TOYOTA CAMRY Extremo นะครับผมคันนี้เป็นโมเดลปี 2011 นะครับผมซึ่งบอกก่อนว่ารุ่นนี้ผมทันขายตอนป้ายแดงอยู่เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากในสมัยนั้น เพราะการทำการตลาดของตระกูล Extremo เนี่ยครับคือคุณจะได้ Interior หรือภายในอะครับเป็นสีดำสีภายนอกสมัยนั้นมีให้เลือก 2 สีหลักๆเลยนะครับที่เป็นโมเดล line-up หลักนะครับผมสำหรับรุ่น Minor Change แล้วนะครับคือขาวกับดำนะครับแต่จริงๆแล้วอ่ะมีสีบรอนซ์เงินด้วยนะครับแต่น้อยมากปริมาณรถน้อยจริงๆนะครับผมก็จะทำการตลาดเด่นๆแค่ขาวกับดำเป็นหลักเลยนะครับคันนี้ที่ขออนุญาตเอามารีวิวนะครับบอกก่อนว่าไม่ใช่รถของผมนะครับผมเป็นรถของพี่เพื่อประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมโอเคแต่เรามองภาพรวมแล้วว่าองค์ประกอบอะครับคือมันคุ้มค่าคุ้มราคานะครับเพราะว่าผมอ่ะเคยเอาในส่วนของ Camry 2000 เนี่ยมาขายนะครับคันนั้นเป็นปี 09 เก็บงานเก็บอะไรเรียบร้อยเนี่ยราคาก็ยังอยู่ประมาณ 200,000 กลางๆแต่คันนี้เป็นปี 11 โมเดล Extremo นะครับผมสีขาวมุกภายในดำทำราคาออกมาแค่ 258,000 บาทนะครับผมราคานี้ไม่ได้บวกกำไรแต่อย่างใดนะครับผมต้องแจ้งก่อนแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็พี่เจ้าของรถนะครับแกให้ในส่วนของเลขทะเบียนรถไปด้วยนะครับคืออาจจะไม่ใช่เลขฮกลกซิ่วเต็มรูปแบบนะครับแต่ความหมายเนี่ยสื่อได้อย่างชัดเจนเลยว่าเป็นเลขที่คนเล่นทะเบียนนะครับผม 168 861 8618 นะครับผมโอเคอันนี้ไม่ได้บวกแต่อย่างใดนะครับผม แกขายอยู่ 258,000 เลยนะครับผมอันนี้คือขออนุญาตเป็นเงินสดเท่านั้นนะครับผมถ้าจัดไฟแนนซ์มีค่าดำเนินการเพิ่มเติมประมาณสัก 20,000 บาทนะครับผมผ่อนก็อยู่ประมาณสัก 5-6,000 นะครับประมาณนี้นะครับ fitment ก็เป็น fitment เดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ Extremo เนี่ยเป็นล้อรมดำหมดนะครับผมสิ่งเดียวที่ขัดใจที่สุดสำหรับ Extremo นะตั้งแต่สมัยขายป้ายแดงแล้วคือกุญแจนะครับกุญแจเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Vigo Fortuner Camry เครื่อง 2000 น่ะที่ยังไม่ใช่เกรด V อะครับกุญแจเหมือนกันหมดเลยนะครับผมแต่ข้อดีคือของตัว Extremo เนี่ยเขาสามารถสั่งเปิดฝาท้ายนะครับจากตัวรีโมทได้นะครับผม เดี๋ยวบอกก่อนนะครับวันที่ผมถ่ายทำคลิปเนี่ยสีจริงๆอ่ะเท่ากันนะครับแต่ว่าบังเอิญว่าในสถานที่จอดนะครับแสงเนี่ยจะเข้ามาบริเวณด้านหน้ามากกว่าด้านหลังนะครับลูกค้าที่ชมผ่านกล้องเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยสีเหลือบหรือเปล่าจริงๆไม่เหลือบนะครับผมพอดีว่าวันช่วงนี้แสงเนี่ยมันเปลี่ยนทิศทางแล้วครับเนื่องจากว่าใกล้จะเปลี่ยนฤดูแล้วนะครับเลยทำให้มุมแสงเนี่ยเขาเปลี่ยนด้านท้ายก็สัญลักษณ์ Extremo นะครับผมไฟท้ายรมดำนะครับมีตำหนิเล็กน้อยนะครับผมเป็นไฟท้าย C แล้วนะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับผมมั่นใจได้ความเป็นเรือธงของเขานะครับ Camry เนี่ยนะยุคนั้นเนี่ยเขาคือ The best car of the year เลยนะครับ คือขายดีมากๆถึงมากที่สุดเลยนะครับ และเครื่องยนต์ 2,000 เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ที่ดูแลรักษาง่ายมากในระดับหนึ่ง ภายในแน่นอนนอกเหนือจากความเป็นภายในดำนะครับผมสิ่งหนึ่งที่ Camry มีให้นะครับ คือบ้านเราอ่ะ Camry เนี่ยถือว่าเป็นรถขนาดใหญ่ แต่จริงๆแล้วเป็นรถขนาดกลางในต่างประเทศนะครับ สิ่งหนึ่งที่ Camry มีให้เลยคือความสะดวกสบายนะครับผมในราคาที่ณวันนี้คุณจับต้องได้แล้วนะครับผมการขึ้นลงนะครับของตัว Camry ลูกค้าลองสังเกตดูนะครับผมโดยปกติแล้วเนี่ยเอาเป็นเราไม่พาดพิงแบรนด์อื่นนะครับผม Camry เนี่ยยังคงเป็นแบรนด์ที่รักษาการนั่งด้านหลังได้เป็นอย่างดีนะครับ การขึ้นลงของคุณนะครับ คุณไม่ต้องเท้าแขนเลยด้วยซ้ำนะครับ ถ้าคุณเป็นวัยรุ่นอยู่คุณอาจจะไม่อินนะครับ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับ หรืออาจจะเด็กวัยรุ่น หรืออาจจะเป็นท่านที่ สุขภาพร่างกายนะครับ ไม่ค่อยสมบูรณ์แข็งแรงเท่าไหร่นะครับ สังเกตดูผมสามารถนั่งด้านข้างแบบนี้ได้เลยนะครับ นั่นหมายความว่าคุณสามารถลุกขึ้นยืนได้ โดยที่ไม่กระทบกับ อาการปวดหลังปวดเอวแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นการ confirm ได้นะครับ ผมเคยอบรม FAB ของ Toyota มานะครับ เดี๋ยวฝั่งคนขับจะน้อยใจนะครับผม Camry Extremo หรือ Camry ทุกรุ่นละกันเอาแบบนี้นะครับ ไม่ใช่รถที่ใหญ่เกินไปจนทำให้คนขับขับลำบากนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยการที่คุณจะเป็นคนขับ Personal เนี่ยคุณก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ใช่ว่าจะเป็นลุคผู้บริหารอย่างเดียวนะครับ สเกลของรถเนี่ยไม่ได้ใหญ่เกินไป เดี๋ยวนี้รถขนาดกลางใหญ่กว่านี้นะครับ การวาง layout ของเขาไม่มีบดบังทัศนวิสัยด้านหน้านะครับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีเกียร์ออโต้นะครับผมเลขไมล์โชว์อยู่ 180,000 กิโลเมตร ถ้าเทียบกับอายุกับปีรถก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับสำหรับซีดานขนาดใหญ่เนาะข้อดีของ Camry Extremo ก็คือเกียร์เขาเป็น 4 speed อยู่นะครับแต่ว่ามีเพลาสมดุลนะครับผมเพื่อลดการกระชากนะครับทีนี้เนี่ยข้อดีคือสามารถใช้อะไหล่ร่วมกับ Toyota Wish ที่อยู่ในประเทศญี่ปุ่นได้นะครับผม ก็เป็นข้อดีละกันเผื่อว่าท่านใดนะครับต้องการสวิตช์ซ่อมบำรุงในอนาคต ข้อเสียก็คือเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงนะ ถ้าคุณวิ่งในเมืองต้องยอมรับให้ได้นะครับผมรถประมาณนี้นะครับผม 10 กิโลลิตรเนี่ยมีให้เห็นแน่นอน และบทสรุปของ Camry Extremo คันนี้นะครับคุณจะได้ปี 2011 นะครับซึ่งเป็นโมเดลกลางๆของรุ่น Minor Change เนี่ยใกล้จะเปลี่ยนโฉมแล้วเรียบร้อยด้วยนะครับผมได้ภายในดำได้ขาวมุกนะครับผมเลขไมล์ผมว่าไม่เยอะเลยนะครับเพราะว่านี่อย่าลืมว่า ปีรถนะครับปี 2011 นะปัจจุบันนี้ก็ 10 กว่าปีแล้วตกปีเฉลี่ยปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับภายในดำคันนี้ภายในสวยด้วยนะครับถึงตัวรถเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ทำเต็มระบบโดยผมนะครับอาจจะมีคอนโซลมีตำหนิเล็กน้อยนะครับผมซึ่งเป็นอาการประจำรุ่นของเขานะครับแต่ด้วยราคาถ้าซื้อเงินสดเนี่ย 258,000 นะครับถ้าซื้อไฟแนนซ์บวกเพิ่ม 20,000 บาทนะครับผมมองว่าเทียบกับสเกลรถที่ผมเคยเอามาทำขายอะครับคันนี้โอเคเลยนะคือมันดูแบบ range คุ้มราคาอยู่เพียงแต่ว่าในตลาดนะครับโอเคแหละในตลาดมีถูกกว่านี้นะครับผมแต่ถ้าใครเคยลองหาดูนะครับประสบการณ์เนี่ยมันจะสอนได้เลยว่าลูกค้าที่ซื้อ Camry ส่วนใหญ่อะครับโอเคท่านที่รักรถก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยขายเพราะทำใจไม่ได้ป้ายแดงเกือบ1.4 ล้านนะครับปัจจุบันนี้เหลือหลักแสนนะครับส่วนใหญ่รถสวยๆเนี่ยท่านเจ้าของไม่ค่อยขาย รถสเกลกลางๆแล้วกันค่อนไปทางสวยนะครับผมราคาเหมาะสมนะครับผมว่าโอเคสำหรับคันนี้นะครับผมรถจอดอยู่คลองหลวงคลอง4จังหวัดปทุมธานีนะครับผมท่านใดต้องการเข้าชมรถคันนี้นัดผมล่วงหน้าได้นะครับเดี๋ยวผมมาคอย take care service ดูแลและให้ข้อมูลได้เพราะว่าสมัยนั้นอ่ะผมก็เป็นที่ปรึกษาการขายท่านหนึ่งที่ขายรุ่นนี้เยอะมากๆนะครับผมและปริมาณรถที่ยังคงเหลืออยู่ที่ไม่ติดแก๊สน้อยลงทุกวันแล้วนะครับคันนี้ไม่ติดแก๊สด้วยนะครับผมก็ฝากคันนี้ไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ